เกิดอะไรขึ้น แจงเมียแจ๊สปาดน้ำตา เผยความลับครอบครัว หลังเจออ้างเป็นน้องแฉทิ้งแม่ ทำเอาโลกโซเชียลลุกเป็นไฟเลยทีเดียวค่ะ กับการออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราวดราม่าของแจงปุณณาสา ภรรยานักร้องนักแสดงตลกชื่อดัง แจ๊สชวนชื่น พร้อมด้วยแม่ฟ้าที่มีศักดิ์ตามจริงคือน้าแท้ๆ หลังถูกบุคคลที่อ้างว่าเป็นน้องชาย กล่าวในทำนองที่ว่าเนรคุณทิ้งแม่ที่แท้จริง โดยเธอนั้นได้เปิดเผยว่า
แต่เรื่องเนี้ยพี่ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะพูดหรือไม่พูดดี เพราะพี่ก็ไม่ใช่ดารา แล้วอีกอย่างมันก็เป็นเรื่องครอบครัวของพี่เอง แต่วันเนี้ยที่พี่มาต้องมาพูดเนี่ย เพราะว่าหนึ่งมันกระทบถึงครอบครัวของพี่ กระทบถึงพี่แจ๊สที่เป็นสามีของพี่ แล้ว วันเนี้ยถ้าเรามัวแต่โปรเทคคนอื่นแล้วไม่ได้โปรเทคครอบครัวตัวเองพี่ว่ามันไม่ถูกต้อง วันนี้ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะพูดทุกอย่างทั้งหมด อ่ะให้ยายพูดก่อนเริ่มต้น
งั้นแม่ขออนุญาตบอกตรงๆเลยนะคะ เรื่องเนี้ยมันเมื่อ 40 ปีที่แล้ว แม่เลี้ยงเด็กอยู่3 คนนะคะ ก็หนึ่งในนั้นก็มีคนที่ไปคอมเมนต์ ก็คือแม่เลี้ยงพี่แจงมา แม่ถามก่อน ถามแล้วตอบแม่ด้วยนะคะ ถ้าคุณลืมตาขึ้นมา มีผู้หญิงคนนี้อุ้มอยู่ แล้วเลี้ยงคุณจนเติบโตมา ใช่แม่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามนะคะ คำตอบไม่ใช่ค่ะ แม่จริงๆของเขา เป็นพี่สาวแม่เอง แล้วเขาคลอดลูกออกมาก็คือพี่แจง แล้วก็มาให้แม่เลี้ยง จากนั้นเป็นต้นมาแม่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาตลอด ตลอดเวลา 30 ปีไม่ถึงค่ะ ก่อนหน้านั้นพอทำบัตรประชาชนเขาเริ่มรู้เรื่อง เรื่องก็เลยเริ่มแดงขึ้นเขาก็แต่แม่ก็เลยบอกว่าฟังดีๆนะ ถ้าพี่แจงลืมตาขึ้นมา ใครเลี้ยงพี่แจงแม่โอเค ใครอุ้มพี่แจงแม่ ใคร ให้พี่แจงเรียนหนังสือแม่ ทุกวันนี้พี่แจงจบมหาลัยเพราะใครแม่ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ไม่ใช่แม่ เพราะคนที่ เป็นแม่เขาจะไม่ทิ้งลูก และจะไม่เขาก็ต้องเลี้ยงดูลูก แต่นี่แม่ ไม่ใช่แม่ที่อุ้มท้อง แต่เลี้ยงมาตั้งแต่2 เดือน เซมกับหลานอีก2 คน นั่นก็คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์ นะ อันนั้นมีแต่ปัญหา สร้างแต่ปัญหา แต่คนนี้ไม่เคยมีปัญหา แล้วก็มีอีกคนนึงก็ไม่เคยสร้างปัญหาเลย คนที่มีปัญหาสร้างแต่ปัญหาเรียกร้องความสนใจ คุณทำถูกหรือเปล่า คุณสร้างปัญหา ทุกปัญหาและทุกอย่างด้วย คุณเอาอย่างนี้ดีกว่า ในชีวิตของคุณน่ะ คุณเคยเห็นโลกมนุษย์โลกบนเนี้ย กี่ปีกี่เดือน แล้วคุณอยู่ในคุกอะกี่ปีกี่เดือน แล้วคุณบอกคุณเป็นคนดี ถ้าคุณเป็นคนดีทำไมคุณอยากอยู่กับแม่คุณเหรอ คุณก็ไปอยู่กับแม่คุณสิในนรกอะ เพราะว่าแม่คุณตายแล้ว แล้วดิฉันจะทราบได้ยังไงว่าแม่คุณตายหรือไม่ตายหรืออยู่ไม่อยู่เพราะว่าแม่คุณเอามาทิ้งไว้กันตั้งแต่คุณ 2-3 เดือนฉันเป็นคนเลี้ยง ถูกไหมคะอย่างนี้ แล้วตอนนี้มา ปัจจุบันนี้อยากเลี้ยงแม่คุณอย่าเลี้ยงแม่คุณเลยคุณเลี้ยงลูกคุณก่อน นะลูกคุณมีกี่คนเลี้ยงก่อน นะล่าสุดออกจากคุกมาก็ไปมีเมีย แล้วคุณมาบอกเขาว่าไม่ใช่แม่ตัวคุณก็เรียกฉันว่าแม่เพราะว่าเธอคุณไปเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วไปหลอกผู้หญิงคนนั้นเนี่ยว่าบ้านรวย โอ้แม่คุณรวยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเดี๋ยวกูแจกเองโถค่าสินสอดเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เสร็จมาตกที่แม่ค่าสินสอดแต่งผู้หญิงคนนี้อยู่สกลนครมีหลักฐาน 200,000 บาท ทองอีก2 บาทแม่เป็นคนจ่ายเอง แล้วไหนบอกว่าไม่ใช่แม่ไง เวลาคุณไปสร้างความเดือดร้อนบอกว่าแม่ จะให้แม่แต่งงานให้ แล้วก็มาแต่งงานที่บ้านแม่ เวลาไปบวช อ่ะ บวชพ่อแม่บอกว่าถ้าคิดจะเป็นคนดีให้ไปบวชนะถ้าบวชเดี๋ยวแม่จะเปิดร้านอาหารให้ ไปภายใน3 วันนั้นเลยค่ะ เหตุผลที่ไปเพราะว่าอยากได้เงินแม่เพื่อจะเอาเงินไปเปิดร้านอาหารก็เป็นเด็กที่แม่เลี้ยงมาอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ที่แม่เขามาทิ้งเอาไว้ ถูกไหมคะทุกคนก็คือลูกแม่หมดแต่ว่าลูกคนไหนจะดีหรือเลวมันขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของตัวเขาเอง ถ้ารักดีก็ต้องทำงานเป็นผู้ใหญ่ดูแลครอบครัวได้แต่ถ้าคุณ ไม่ดีเลี้ยงครอบครัวก็ยังไม่ได้ปัญหาคุณก็เยอะมากมายสร้างแต่ปัญหา ลูกคุณกี่คน3 คน ลูกคนสุดท้ายของคุณฉันเป็นคนจ่ายค่าประกัน นะชีวิต2ฉันเป็นคนจ่าย ค่าประกันชีวิต2ฉันจ่ายอะไรอีกเหรอค่าเทอมไง ค่าเลี้ยงดูไง ค่ากินค่าใช้ไง ฉันเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลย ถูกไหม ถ้าคิดว่าจะเป็นคนดีต้องไม่สร้างปัญหาให้สังคม คุณสร้างแต่ปัญหาให้สังคม คุณเหมือนเด็กมีปัญหานะ คุณไปลองคิดเอาเองคุณอยากได้เงินคุณก็อาละวาด คุณติดเงินคนอื่นเนี่ยทำให้พี่แจงเดือดร้อนจากไหน จากอะไรดิฉันจะบอกให้ ติดการพนัน ไปติดหนี้ติดสิน 7-8 แสนบาทพี่แจงเป็นคนใช้หนี้ทั้งหมด พี่แจงช่วยเหลือแค่นี้ไม่พอเพราะว่าพี่แจงรวยจะเอามากกว่านี้จะข่มเหงจะรังแกพี่แจงตลอดเวลา2จะทำให้ชื่อเสียงพี่แจ๊ดพังทลาย แบบนี้มันถูกไหมอ่ะมันถูกไหมฉันให้อยู่ให้กินก็บุญหัวแล้ว ออกจากคุกมามีบ้านอยู่ นะอาเคมีรถให้ขับ พี่แจงให้เงินเดือน 20,000 กว่าบาท ในโลกนี้มีไหมคะ จากวันนี้เป็นต้นไปดิฉันจะไม่ขอคำขอโทษขอขมากับใครทั้งสิ้นที่มาคอมเมนต์ลูกฉันแบบนี้ คุณบอกไม่ใช่ลูกฉัน แต่ฉันจำได้ว่าฉันเลี้ยงเด็กมา3 คนฉันเลี้ยงมากับมือตั้งแต่วันแรกที่คลอดออกมา2 เดือนจนวันนี้
ที่ จะต้องมานั่งบอกว่า ไม่มีแม่ไม่มีพ่อเพราะว่า เอาจริงๆนะ มันไม่จำเป็นที่ต้องมาพูดให้ใครรู้ว่า เรา หลังบ้านเป็นยังไงเพราะว่า เรามองตัวเองทุกวันอะที่บ้านมีกระจกว่า มึงเก่งมากคือ ให้กำลังใจตัวเองทุกวันรู้ว่าตัวเองทำดีหรือไม่ดีแล้วไม่เคยทำร้ายกับใครเลย ไม่เคยทำร้ายใจใครด้วย สำหรับบูเนี่ย ทุกคนถามว่า พูดมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เอาเรื่องสักทีเอาจริงๆนะ จะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเลยอะ ทุกเรื่องที่ เขาทำเนี่ย คนที่ช่วยคือแจง จังก็เลยงงว่าทุกวันนี้ที่เขานั่งด่าจังอยู่เนี่ยเป็นเพราะอะไรจังทำอะไรให้เขาเหรอข้อเดียวก็ได้แต่ว่าทุกวันนี้คือไม่อยากหาเหตุผลอะไรแล้วแค่คิดว่าเขาไม่ชอบไม่รักก็คือจบ คือไม่รู้ว่าต้องการเงินเท่าไหร่ใช้นี่คือใช้จนแบบจังไม่ไหวแล้วจังไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ้าหนี้โทรมาทุกวันเพราะคิดว่ายังไงจังต้องใช้แต่มันไม่ใช่หนี้ที่จังก่อ ทุกคนเข้าใจไหมเขาไม่เคยพูดในข้อเสียของเขาออกมาเขาแค่ต้องการให้เราอะเสียหาย ต้องการให้ครอบครัวเราเสียหาย ซึ่งโอเควันนี้สำเร็จแล้วดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆแต่วันนี้ จะพูดเลยว่า ขอให้เรา ไม่มีอะไรต่อกันอีก จบแล้วจังก็จะดูแลครอบครัวของแจงตอนเนี้ยคือจังรู้ว่าจังไม่มีแม่ แต่จังก็ไม่เคยทำกับลูกแจงว่า กูจะทิ้งลูก คือจังเอาปมด้อยของจังอะมาพัฒนาครอบครัวของจังเอง ให้มันดีที่สุด ทุกวันนี้แม้ทั้งลูกเขาจังก็จ่ายเงิน ค่าเทอม เงินเดือน
งั้นขออนุญาตตัดตอนนิดนึงนะคะก็คือดิฉันเลี้ยงเด็กมา3 คน ดิฉันสอนว่าเด็ก3 คนนี้คือพี่น้องกันจริงๆทุกคนก็เลยฝังใจ ว่าแจงกับบูเนี่ยเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจเหรอว่าคุณเป็นพี่น้องกับแจง คุณมั่นใจแค่ไหน คือฉันเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณเป็นพี่น้องกันเคยตรวจ DNA เปล่า แล้วมีอีกคนหนึ่งหลานอีกคนหนึ่ง ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพี่น้องใครเป็นแม่พ่อแท้ที่แท้จริง ความลับอยู่ที่ดิฉันแต่ตอนนี้ดิฉันก็บอกตรงๆแล้วว่าดิฉันเลี้ยงทั้ง3คนเป็นลูกพี่สาว แต่ฉันไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเองเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเหตุผลก็คือเราเลี้ยงเขาเราก็เหมือนลูกเราอยู่แล้วเราเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่ขนาดนี้จนณวันนี้เขาแต่งงานกันทุกคนและประสบความสำเร็จด้วยคนที่หนึ่งก็ประสบความสำเร็จก็คือพี่แจงคนที่สองก็คือชื่อป๊อกก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เหลือเขาคนเดียวค่ะ เขาอยู่แต่ในคุกค่ะเพิ่งออกมาหายใจได้แป๊บเดียวจะเข้าคุกอีกแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งออกมาเอาอีกแล้วค่ะสร้างปัญหาอีกแล้วแล้วแบบนี้ มันจะทำให้ที่บ้านทรมานกันแค่ไหน อันนี้ดิฉันพูดแบบลึกๆของดิฉันเลยนะคะมันเกินไปแล้วอะ คือเราต้องการให้วิถีชีวิตของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือว่าบ้าน
อืม
ย่า เรารักกันให้ครอบครัวเรารักกันทำทุกอย่างให้เพื่อความรักแต่คุณกำลังทำลายพวกเราทำลายใครทำลายดิฉันดิฉันเป็นนักธุรกิจคุณเอาดิฉันไปประจานไปนั่งด่าไปนั่งว่า ดิฉันเป็นนักธุรกิจนะคะอยู่ในแวดวงสังคมของธุรกิจ